สวัสดีครับ winnit Channel ห้านาฬิกาสิบหกนาที ร้อนนะครับ พามา ชมวิวเมืองงาวนะครับ อา บี หนึ่งสามเก้าช่วง ข้ามพหลโยธินจุดแรก เสาแปดต้น เสาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ห้าหกเมตร ครับเรามาปรับแบบ ร้อนเลยนะครับ ไม่ได้ลงคลิป งานเยอะ วิ่ง งาวแล้วก็ไป ต่อที่พะเยา พะเยาแล้วก็งาว ร้อนนะครับวันนี้ร้อน พายุจะเข้าวันที่ยี่สิบหก ท่อม แบบ ใช้เวลาสัก สามสิบนาที ร้อนนะครับ มาดูใกล้ๆ เข้าแบบเสร็จแล้วก็เทหัวเสานะครับ หยุดนิ่งสักพักหนึ่งร้อน หาร่ม นี่ครับริมพหลโยธิน อาร์ บี นี่ครับเก้า ช่วงข้ามพหลโยธิน ร้อนเลย นี่ครับหาร่ม โอ้ล่ะ ไปกัน นี่นะครับเวลา การทำงาน ช่วงบ่ายๆ ไปฝนก็ ก็แดด อีกไม่กี่เดือนไอ้ไม่กี่วันละนะครับเดี๋ยวก็หมดฝนละนะครับ สบายหน่อย ฝาก ติดตามด้วยนะครับ ท่านผู้ชม สนับสนุนกันไป กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ winnit Channel ก็พยายาม สร้างสรรค์ผลงาน ลงคลิป อัปเดตการสร้างทางรถไฟสาย ใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ วันนี้ก็น่าจะได้สักคลิปเดียวร้อนนะครับ ร้อนแล้วก็ พูดไม่ออก เดี๋ยวเราจะไป แยกแม่ตะ ตีไปพะเยาครับไปเจอกันที่พะเยา โชคดีมีกันใช้สวัสดีครับ ตามมานะครับ